นี่นี่คือ ลานน้ำแข็ง ของคนไทยมาเล่นกันเนี่ยนี่ม่วนแตกสวดๆนะหัน เป็นนั่น ร้านเป็นน้ำแข็งเบิดหมองนี้เคยเป็นที่จับปลาจ้า จับปลานี่ปลาหลาย ตอนนี้คือปลาก็อยู่ใต้น้ำแข็งนี่แหละจักอยู่โซนใด
อยู่ใต้นี่แหละเนี่ย
เออ แล้วก็เบิ่งเด้อประติมากรรม ของคนไทย <laughs> จระเข้ใหญ่ จระเข้ใหญ่เพิ่นพากันปั่นว่าหั่น จระเข้ เอาหิมะมาปั่น อืม คุณน่ะ ทางรถไฟจ้ะเนี่ยเนี่ยทางรถไฟข้าม รางรถไฟทาง อ่า เดี๋ยวสินั่งเด้อพ่อลาก
นั่งอยู่ติดเลย
นั่ง เดี๋ยวนะ
เงิน
อึ๊บ ไอ้ไป <laughs> อุ้ยรถไฟมาพอดีเลย <laughs> รถไฟเกาหลีจ้ะ ไป ตามรถไฟไปเลยโอ้ย ออกจากตรงนี้สิ เดี๋ยว
ติดนี่มั้ย
ไป ออกจากนี้จ้ะ โอเค ไปแล้วรถไฟสุดแล้ว อ่า มีคนลาก <laughs> เก็บไว้ให้สุดยอดดู สุดยอด สุดยอด <laughs> พ่อกับแม่อยู่เกาหลีนี่เห็นมั้ยเนี่ย หนาวคักจนน้ำเป็นน้ำแข็ง โอ้ โอ้ ลาก
ไม่ไกล
นี่รถ